สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News นายกเผย แอสตร้าส่งครบ 61 ล้านโดสสิ้นปี เตรียมสั่งซื้อวัคซีนสูตรใหม่ รับมือไวรัสกลายพันธุ์ ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายก เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้ร่วมประชุมทางไกลกับนายปาสคาล โซริออต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแอสตร้าเซเนกาจำกัด หารือกรอบความร่วมมือด้านสาธารณสุขในการป้องกันโควิด-19 ในภาวะที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสกลายพันธุ์อย่างรวดเร็วโดยบริษัทแอสตร้าเซเนกาได้ประสานความร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุข ยืนยันจะเร่งส่งมอบวัคซีนที่เหลือให้ครบ 61 ล้านโดส ภายในเดือนธันวาคมปี 64 และจะช่วยให้จำนวนยอดการจัดหาวัคซีนทุกประเภทในสิ้นปีนี้ รวมกันเกินกว่า 120 ล้านโดส ครอบคลุมประชากรกว่า 60 ล้านคน ซึ่งเร็วกว่าแผนเดิมที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะจัดหาวัคซีน 100 ล้านโดส สำหรับประชากร 50 ล้านคนถือเป็นข่าวดีต่อการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ที่รวดเร็วขึ้น ลดภาระระบบสาธารณสุขไทย ช่วยให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตปกติ และฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วย นายอนุชากล่าวต่อว่า นายกรัฐมนตรีและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทแอสตร้าเซเนกาจำกัด ยังได้หารือในการเตรียมป้องกันโควิด-19 ในปีหน้า ที่อาจจะมีการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้น ซึ่งบริษัทแอสตร้าเซเนกาอยู่ระหว่างการพัฒนาวัคซีนโควิด-19 สูตรใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพ ให้สามารถป้องกันไวรัสกลายพันธุ์ได้อย่างดียิ่งขึ้น โดยไทยยังมีสิทธิ์เลือกวัคซีนสูตรใหม่นี้ เพื่อรับมือวิวัฒนาการของไวรัสได้ดีขึ้นด้วย ทั้งนี้รัฐบาลไทยยังมีแผนสั่งซื้อวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเพิ่ม อีกจำนวน 60 ล้านโดส สำหรับปี 2565 ซึ่งคาดว่าข้อตกลงดังกล่าวจะสรุปได้ภายในเดือนกันยายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน
อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ